เกมที่2นะครับเดี๋ยว เกมที่2ฝั่งละ3คนครับผมตอนนี้ก็เป็นเกม VIP เหมือนเดิมกาดตายเกิดไม่จำกัดนะครับทีนี้ใครจะเป็น VIP โอเคครับนี่ VIP นะครับส่วนสองคนนี้เป็นการนะครับ ฮะ ถ่ายวิดีโออยู่เฮ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวออกไม่ได้ เดี๋ยวออกไม่ได้ ส่วนฝั่งนี้เป็นการนะครับการของฝั่งป่านะครับผม การของฝั่งป่าเป็น VIP ป่ะ อ้าวไม่ใช่การเหรอ ไปเรากลับฝั่งกัน ออกให้ได้เถอะ ออกให้ได้นะ โอเคครับผม น่าจะลงตัวแล้ว วันนี้สนุกมากครับผมก็คนไม่เยอะครับฝั่งละ3แต่เราใช้เกมเข้ามาช่วยมันเลยทำให้ คนน้อยแต่สนุกนะครับ คนน้อยแต่สนุก โอเค เราเดินตามกัน ฝั่งนู้นพี่จอร์จเป็น VIP ฝั่งนี้ เจ้าเนเป็น VIP อันนี้คือกาด2คนนะครับก็ VIP ตายเกิดได้ กี่ครั้ง2ชีวิตนะครับ แล้วก็ กาดตายเกิดไม่จำกัดนะครับ
นี่ VIP นี่
เหรอเป็น VIP เหรอ เอาเป็น VIP อันนี้กาดใช่ไหม
เป็น VIP
โอเค ตัดคิดไม่ถูกเลย <laughs> โอเคก็เป็น VIP นะครับแล้วก็เปิดเต็มสนาม โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน พร้อมนะครับผม นี่ขณะนี้สองฝั่งพร้อมแล้ว โอเค ถ้าเต็มตัวนะครับเต็มตัวนะครับโอเคครับเกมจะเริ่มใน5 4 3 2 1ไป โอเคครับ โอเคครับกาดนั่งวิ่งก่อนเลยครับผม โอ้โหโอ้โห โอเค เอ้ยเป็น VIP ทำไมมันวิ่งวะ VIP สายเปิดนะครับผม คุ้มกัน VIP ตัวเองด้วยนะครับ คุ้มกัน VIP ตัวเองด้วยนะครับ วิ่งได้เต็มสนามเลยครับผม เล่นกัน3คนนะครับ แต่เต็มสนามครับผม
เกิดคนเดียวจะเกิด
โอเคครับมีการสื่อสารกันแล้วครับ
บังเกอร์38อ่ะ
โอเค อะไรนะขออีกทีดิ <laughs> ขออีกที ตัวคนพูดอยู่ไหนหาตัวไม่เจอ
สบายไปบังเกอร์14
โอเค14นะครับ เขาบอกว่า14นี่คือ14
รู้มีคนเปล่า
มา แล้วย้ายกันแล้ว การ์ด runner สามารถแทงได้นะครับยิงตายเกิดไม่จำกัดนะครับ
จอพี่คนมาแล้ว
38อันนี้คือตำแหน่งของ VIP นะครับนี่อันนี้การ์ดนะครับ การ์ดต้องคุ้มกัน VIP นะครับผม การ์ดโดนหนึ่งแล้วครับผมการ์ดอันนี้ตายเกิดไม่จำกัดนะครับ การ์ดตายเกิดไม่จำกัด โอเค ยกปืนนะครับผมยกปืนแล้วก็เดินนะครับผมโอเค โอเคผมนับให้ การ์ดจะเกิดใน5 4 3 2 1ไป โอเคการ์ดเกิดแล้ว1การ์ดเกิด2 5 4 3 2 1ไป การ์ดโดนซ้ำอีกแล้ว เปิดโอกาสให้เพื่อนได้เล่นนะครับผม ดักเกิดเบาๆนะครับ5 4 3 2 1ไป โอเคครับโอ้อันนี้ปักหลักเลยอะ ปักหลักเลย ฝั่งนู้นเป็นพี่จอร์จครับผมพี่จอร์จปืนจิ๊ด <laughs> พี่จอร์จยังไม่โดนยิงครับ VIP ยังไม่โดนยิงครับผม ใช่เปล่าสแกนดีๆนะครับผมเอาแล้ว เอาแล้ว3 นาทีผ่านไปนะครับ3 นาทีผ่านไปนะครับ โหกาดดันคู่เลยครับผม VIP ฝั่งนี้สบายเลย <laughs> เอาแล้วกาดกับกาดยิงกันเองแล้วผม ปีกซ้ายปีกขวาดูเดือดมาก เกมนี้ไม่มีผู้หญิงผู้ชายนะครับทุกคนมีปืนเท่ากันยิงเท่ากันเรียบร้อย กาดโดนยิงครับผม กาดเกิดได้ไม่จำกัดนะครับ เปิดโอกาสให้เพื่อนได้เกิดนะครับผมอย่าเพิ่งดักเกิดเด้อ กาดจะเกิดใน5 4 3 2 1ไป เปิดโอกาสให้เพื่อนได้ยิงนะครับ เอาแล้ว โอ้การ runner เราแม่งสุดยอด ลูดแล้วครับผม เนื้อที่สนามประมาณ50 คูณ 50ครับนี่อันนี้ VIP เราโอ้ VIP เราแม่งโคตรเท่เลย40 เมตร เรียบร้อยการเราโดนอีกแล้วครับผม การเราโดนยิงอีกแล้ว VIP ยังไม่โดนเลย การจะเกิดใน5 4 3 2 1เกิด เปิดโอกาสให้การ์ดเกิดนะครับผมโอ้ยเฮียกูจะเกิดยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย VIP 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 รอเดี๋ยวกลับมาครึ่งสนาม ถอยขึ้นสนามถอยขึ้นสนาม ถอยขึ้นสนามไม่ต้อง การ์ดขึ้นสนามครับผม โอเค ทีมฝั่งแม่น้ำจะเกิดใน5 4 3 2 1เกิด คุ้มครอง VIP ด้วยนะครับผม VIP สามารถยิง support การ์ดแล้วด้วยได้ด้วยนะครับผม VIP ฝั่งนี้ VIP ฝั่งนู้นสามารถยิง support การ์ดให้การ์ดได้ขึ้นหน้าได้ด้วยนะครับผม พยายามคุ้มครองการ์ดของเราด้วย ถ้าการ์ดตายเราก็ซวย ถ้าการ์ดตายเราก็ซวย VIP ตายเราก็ซวย <laughs> ลูกหมดนะผมลูกหมด มีลูกปืนเกาะให้เพื่อนนะครับผม โอ้ทำไมฝั่งนี้ดันโหดๆจัง VIP ฝั่งแม่น้ำจะทำเช่นไร ดันเลยครับผม7 นาทีผ่านไป ลูกหมด วิ่งกลับไปหา VIP ขอลูกก็ได้ครับ VIP ตายแล้วนะครับผม จบเกมจบเกมจบเกม